วันนี้เราจะปลูกสตรอเบอรี่พันธุ์โทเจียวโตเมะนะคะ จะปลูกบนบนดินธรรมดานะ ไม่ใช่บนชั้นนะ ก็ ปลูกบนดินธรรมดาระยะห่างมันก็จะต่างจากบนชั้นของบนชั้นเนี่ยมันจะถี่กว่า ก็คือระยะห่าง สิบห้า เซนบ้าง สิบ เซนบ้าง สิบเจ็ด เซนบ้าง ยี่สิบ เซนบ้าง ก็จะประมาณนี้ ห่างสุด ยี่สิบ เซนแล้วนะ โดยเฉลี่ยก็จะประมาณ สิบห้า เซน ระยะห่างระหว่างต้นนะคะ แต่ปลูกบนดินธรรมดาเนี่ย เราจะปลูกห่างกว่านั้น เพราะว่าปลูกบนดินธรรมดาเนี่ย ต้นมันจะ มันจะใหญ่มาก มันจะใหญ่ ใหญ่กว่า บนชั้น บนชั้นก็ใหญ่นะคะ แต่ว่า เอ่อ บนดินธรรมดามันจะ มันจะใหญ่แล้วก็ ลูกมันที่มันออกมาเนี่ย เราจะไม่เด็ดทิ้งเลย เพราะว่า ไม่มีเวลาทำ ก็คือไม่ได้เด็ดทิ้ง แล้วก็ ก็คือให้มัน ให้มันออกมาอย่างนั้น แล้วก็เก็บ เก็บขายเลย ส่วนปลูกบนชั้นเนี่ยต้องเด็ดทิ้ง เพราะว่า เอ่อ ด้วยพื้นที่ที่มันมีจำกัดเท่านั้นอ่ะ เอ่อ มันจะ ลูกมันจะไม่โต ถ้าลูกเยอะมากมันจะไม่โต ก็ต้องเหลือไว้ประมาณ แปดเก้าลูกมั่ง เอ่อ เจ็ดลูก แล้วแต่ แล้วแต่ชุด แล้วแต่รุ่นนะคะ แต่บนชั้น บนดินธรรมดาเนี่ยคือ มันออกมายังไงก็อย่างนั้นเลย เพราะว่าเด็ดไม่ไหวนะคะ แล้วก็ด้วยความที่มัน พื้นรากมันก็ไปได้ ไปได้ ไปได้ไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะ ลูกมันก็จะโต มันก็จะโตกว่าปลูกบน บนชั้นธรรมดา บนชั้นนะคะ คราวนี้ระยะห่างเนี่ย อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ด้วยความที่มันปลูกบนดินธรรมดาเนี่ย มันก็อยู่ อยู่ข้างล่างนะคะ การระบายอากาศเนี่ย มันจะไม่ดีเหมือนเราปลูกบนยกชั้น เพราะฉะนั้นมันก็ต้องปลูกห่างกว่า มันก็ต้องปลูกห่างกว่าบนชั้นนะคะ แล้วก็จำนวนแถว แถวเนี่ย มันจะ แถวมันจะถี่กว่าปลูกบนชั้น ปลูกบนชั้นมันจะห่างกันเมตร หรือว่าเมตรยี่สิบเนี่ย ปลูกบนดินธรรมดาเนี่ยมันห่างกัน ห่างกันแค่มีร่องให้เดินอะ เพราะร่องให้เดินไม่ถึงสามสิบเซนอะ อืม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปลูกห่างหน่อย ก็คือปีนี้จะปลูกระยะห่างคือยี่สิบห้าเซน บางปีก็ปลูกยี่สิบสี่เซนนะคะ บางปีก็ปลูกยี่สิบห้า แต่ถ้าต้นกล้าไม่พอก็ปลูกยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดไปก็มีนะ แต่ปีนี้จะปลูกยี่สิบห้าเซนนะ พันธุ์โทเจโตเมะ แล้วก็พันธุ์ยาโยฮิเมะ นะเราก็มีเชือกตรงนี้ <coughs> เราทำมาแล้ว ก็คือมันเป็นเชือกสีขาวแล้วก็เอาปากกาแดงๆมามามาร์กเป็น เป็น เป็นจุดๆอะยี่สิบห้าเซน นะ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ใช้จนเก่าแล้วค่ะ เนี่ยเราก็จะมาเลือกนะคะ มันมีหลายระยะห่างนะ มันได้แล้วค่ะ จริงๆมันมีอยู่ มันมีสามเส้น ยี่สิบห้าเซนน่ะ ก็ไม่รู้อันไหนมัน มันจะใช้งานได้ดีกว่ากัน <laughs> มีแต่อันเก่าๆ มันเก่าสี สีแดงมันก็ สีแดงมันก็จาง มันก็ มันก็ มันสีมันก็ มันก็จางลงมองจะไม่เห็นอยู่แล้ว <laughs> ก็แต่เอาไปทั้งสามเส้นแล้วกัน จริงๆมีสองเส้นก็พอแล้ว เพราะว่า เอ่อ ปลูกบนชั้นเนี่ยมันจะใช้เวลา มันไม่เหมือนปลูก เอ้ย ปลูกบนดินธรรมดามันจะใช้เวลากว่าปลูกบนชั้นนะคะ ก็เอามีสองเส้นมันก็ดีไปแล้ว คนหนึ่งเรียง คนหนึ่งก็ปลูกอะไรเงี้ย อืม ก็ส่วนมากอีฉันก็จะเป็นคนปลูกนะคะ เพราะว่า เอ่อ มันต้องก้ม มันปวดเอว ป๊าก็จะเป็นคนถอดพอตโต้ให้เรา แล้วก็เรียงให้เรา เออ ฉันก็จะเป็นฝ่ายปลูกค่ะ อืม แต่ปีนี้ก็ เดี๋ยว ได้ละเชือก มันก็มีหลายอย่างนะ มี ยี่สิบสามเซน ยี่สิบสี่เซน ยี่สิบห้าเซน ก็ทำแล้วก็เก็บไว้ ไม่ใช้ แต่มันก็สีมันก็ซีด มันก็จางไปหมดแล้วล่ะ เออ ไม่ได้ทำใหม่ ไม่ได้ทำมาร์กใหม่ เวลาคนปลูกก็เล็งๆ เพ่งๆเอา <laughs> นะ อันนี้ก็ได้เชือกแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ไปทำความสะอาดโทเจียวตะเหม็นนิดหน่อยที่มันยังเหลืออยู่ แล้วก็ปลูกได้ค่ะ อันนี้ก็ทำงานสู้ๆค่ะ ทุกคนก็เป็นที่วันอาทิตย์นะคะ ทุกคนก็มี ก็ขอให้ ถ้าคนที่มีวันหยุดก็ขอให้ มีความสุขกับวันหยุดนะคะ วันครอบครัว ไปซื้อของซื้อของอยู่กับครอบครัวไปท่องไปเที่ยว ไป เอ่อ ทำ เอ่อ ทำความสะอาดบ้านในวันหยุดนะคะ วันจันทร์เราก็สู้งานกันต่อ เออ ส่วนเราก็ เอ่อ ทำงานสู้มือค่ะ <laughs> ทำงานทุกวันนะคะ มีเวลาก็พาลูกไปซื้อของนู่นนิดหน่อยประมาณนั้นน่ะ นะ ก็ทำงานสู้ๆค่ะ